สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สิบเก้า เดือน เก้า สองพันยี่สิบห้า นะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี EA CRC Delta PTT ADVANC KBANK GULF BDMS CPALL แล้วก็ KTC ตามลำดับนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับ ที่จะไปดูการวิเคราะห์นะก็มาดูอัปเดตผลงานนะครับ สมาชิกในกลุ่มนะ ตัว Star ห้าสิบศูนย์หนึ่งนะครับ ก็ hit ที พี ไปนะ เมื่อวานนะครับ hit ที พี หนึ่งนะครับ ส่วน ไอ พี นะครับ ไอ พี ของเราก็ hit ที พี สุดท้ายเลยแซงไปอีกนะครับอ่าเลยเป้านะก็ ทำเป้าถัดไปก็คือ สี่บาทห้าสิบ แล้วก็ ห้า บาทตามลำดับนะครับ นี่คือข้อดีของสมาชิกนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอ่าอยากสมัครสมาชิกก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะอ่าสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่ Line ตัวนี้นะครับ สแกนเข้ามานะครับอ่ะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเริ่มเทรดแล้วยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ สามารถเปิดบัญชีได้กับบลจพายนะ สามารถ Click ลงทะเบียนได้ที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะ โอเค ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกัน ที่ตัวเซตกันก่อนนะครับ เมื่อวานนะ เมื่อวานเนี่ยเซตคือ โอ้โห ลุ้นกัน เหงื่อตกนะครับ ลุ้นกันเหงื่อตกว่าจะสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย ได้หรือเปล่า ปรากฏว่านะครับ มีการทิ้งทวนนะ มีการทิ้งทวนใน ห้า นาทีสุดท้ายนะครับ ห้า นาทีสุดท้ายเนี่ยทิ้งลงมาเลยนะ หลังจากที่แบบแหมพยายามพยายามนะครับ ก็โดนทิ้งลงมานะ เพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ย pattern ของเซตมัน ใน time frame ใน time frame เล็กนะ ใน time frame เล็กเนี่ยคือมันเป็นขา ลงละนะครับ ตั้งแต่ ห้า นาที สิบห้า นาทีแล้วก็ อ่าห้านาทีกับ สิบห้า นาทีนะ เป็น pattern ขาลงละนะครับ จุดสำคัญนะ ไม่ควรหลุดนะครับ ไม่ควรหลุดนะ ก็คือบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ไม่ควรหลุดเลยนะ เพราะว่าถ้าหลุดเนี่ย แท่ง time frame day นะ จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะครับ จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนั่นหมายความว่า เขาก็จะบอกเราว่า นาย ขอพักก่อนขึ้นมาเยอะแล้วอ่ะอะไรประมาณนี้นะครับขอพักก่อนขึ้นมาเยอะแล้วนะครับซึ่งถ้ามันหลุดนะแนวรับถัดไปคือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ตามลำดับนะครับอ่ะส่วนแนวต้าน เราต้อง เอ่อมาสร้างใหม่นะแนวต้านสร้างใหม่ก็คือจุดสูงสุดของเมื่อวานนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม นะประมาณนี้ โอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูหุ้นกันบ้างนะครับเริ่มต้นตัวแรกกันที่ อี เอ นะ อี เอ นะครับ แท่งราคาก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะก็มีการย่อนะครับมีการย่อเนื่องจากว่าขึ้นมาแรงจัดนะอ่ะใครที่ซื้อที่ไฮของเมื่อวานนี้ก็ ถือว่าอ่วมเหมือนกันนะเพราะว่าเขาขึ้นไปสูงสุดนะเมื่อวานอยู่ที่สามบาทแปดสิบแปดนะครับแล้วก็ตอนนี้ ปิดอยู่ที่สามบาทห้าสิบแปดก็เอาเรื่องนะครับโอ้โห นะ ก็ระมัดระวังหน่อยละกันแล้วสังเกตดีๆคือ วันที่แท่งใหญ่มาแบบนี้นะครับส่วนมากลงต่อนะเนี่ยเห็นไหมแท่งใหญ่มาส่วนมากลงต่อนะครับอาจจะมีเด้งนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ออกแล้วก็ลงต่อประมาณนั้นนะอืม ระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับ อี เอ นะ ถ้าหลุด สามบาทห้าสิบไม่ค่อยดีนะ ส่วนแนวต้านสี่บาทนะตัวถัดมา CRC นะโอ้โห เมื่อวานนี้ลงตาเหลือกเลยนะครับ ตัวนี้นะแท่งแดงใหญ่มากนะ แท่งแดงใหญ่มากนะครับอืมแนวรับอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบแนวต้านยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์นะถามว่าเป็นแนวโน้มขาลงหรือยังใน time frame day ยังนะครับแต่ว่า ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะโครงสร้างถูกทำลายแล้วเห็นไหม มันทำ lower low ไปที่เรียบร้อยนะครับไม่ทำ higher high ทำ lower low แบบนี้อาจจะมีการเด้งขึ้นมาแล้วก็ลงต่อนะครับ ประมาณนั้นนะ ซี เอ ซี ใครมีใครมีกำไรนะครับอืมก็ ขายทำกำไรบ้างนะครับตัวถัดมา Delta Delta ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นเหมือนเดิมแท่งราคายังเป็นสีเขียวอยู่ก็มีโอกาสขึ้นต่อนะครับก็จะมีโอกาสขึ้นต่อนะใครที่ถือก็ ถือต่อไปนะครับ stop loss เลื่อนมาไว้ที่ หนึ่งร้อย ห้าสิบ บาทนะ เลื่อนมาไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ อ่า ตรงนี้นะครับถ้าหลุดหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็ขายทำกำไรนะ โอเค ถัดมา PTT PTT ไม่สามารถทะลุ แนวต้านได้นะ ไม่สามารถทะลุแนวต้านได้นะ ก็คือเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นแหละ แต่ว่าแนวต้านมีอยู่ที่ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า นะครับ ขึ้นไปทดสอบแล้วโดนตบลงมานะ ก็ อาจจะมีการย่อนะ อาจจะมีการย่อ ถ้าวันนี้หลุด สามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะ ก็ระมัดระวังหน่อยละกัน สำหรับใครที่อยากจะรับนะครับ รอดูที่ สามสิบบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ ถัดมา Advance Advance เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แนวรับ สองร้อยแปดสิบห้า แนวต้าน สามร้อยห้า นะ อืม ช่วงนี้มันก็เป็น sideway up นะครับ ก็ หลุด สองร้อยแปดสิบห้า ไม่ดีนะ แล้วก็ ใครที่มีหุ้นนะครับ ก็ เอ่อวาง stop loss ไว้สัก สองร้อยเก้าสิบ อะไรเงี้ยนะ ประมาณนั้นนะครับ ถัดมา ตัว KBank อ่า KBank หลุดนะ หลุดแนวรับที่ให้ไปนะ ถ้าหลุดแบบนี้นะ ต้องลุ้นอีกทีนึงนะ มันยังหลุดไม่น่าเกลียดนะ แค่ช่องเดียวนะ ต้องลุ้นอีกทีนึงว่า สามารถยืนได้หรือเปล่านะครับ สำหรับ KBank ยืนเหนือแนวรับที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ได้หรือเปล่า ถ้ายังทะลุลงมานะครับ ถ้ายังทะลุลงมาต่ำกว่านั้นอีกนะครับ ก็ จะหลุด โครงสร้างขาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแบบสมบูรณ์นะครับ แนวรับถัดไปก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เลยนะ ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับ ถัดมากราฟ ตัวนี้ มีสัญญาณการขายมาแล้วนะ มีสัญญาณการขายมาแล้วนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ขายนะ หลุด สี่สิบห้า บาทโยนนะ หลุด สี่สิบห้า บาทโยนนะครับ สี่สิบห้า เป็นแนวรับ ถ้าหลุด สี่สิบห้า แล้วแนวรับถัดไปคือ สี่สิบสามจุดสองห้า นะ ถัดมา BDMS BDMS เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ แนวรับอยู่ที่ ยี่สิบบาทห้าสิบสตางค์ แนวต้าน ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์นี่แหละ คือตรงนี้นะ หรือว่าจะ เลื่อนขึ้นไปตรงเส้นค่าเฉลี่ยก็ได้ ยี่สิบเอ็ดบาท สี่สิบสตางค์ โซนเนี้ย ก็ระวังแรงขายขาลงผมไม่ค่อย แนะนำ ขาลงไม่ค่อยสนใจอ่ะ ไม่ค่อยดี ถัดมา CPALL ไม่อยากวิเคราะห์เยอะนะครับ <laughs> ขาลง อ่ะ CPALL ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นแนวรับอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์แนวต้าน ห้าสิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์นะ ใครที่มีหุ้นก็ถือต่อไปนะครับ แต่เฝ้าระวังหน่อยละกัน เพราะว่าแท่งราคาเป็นสีแดงแบบนี้ไม่ค่อยดีนะ เออ หลุด สี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ก็ขายทำกำไรบ้างนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะ KTC KTC เป็นแนวโน้มขาลงนะ แนวรับอยู่ที่ ยี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์แนวต้าน สามสิบสอง นะ ใครที่มีหุ้นแท่งราคายังเป็นสีเขียวอยู่ก็ยังถือได้แหละนะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมล็อกกำไรนะ อย่าลืมล็อกกำไร เพราะว่าขึ้นมาชนเส้นค่าเฉลี่ยแล้วเหมือนมียุบนะครับ เหมือนมียุบนะ ก็ระมัดระวังนะ ระมัดระวังนะครับ เทรดขาลงมันไม่อันตรายนะ โอเค ก็ครบถ้วนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ แล้วก็ถ้าอยากมีเพื่อนเทรดนะครับ อยากมีเพื่อนเทรดสามารถสมัครสมาชิกกลุ่ม Money Better ได้นะครับ สามารถทักเข้ามาที่ไลน์ตรงนี้ได้ แล้วก็ในกรณีที่ยังไม่มีพอร์ตนะครับ สามารถเปิดบัญชีกับบลจ.พายได้นะ อ่า รับสิทธิค่าคอมแบบพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ ได้ติสได้ description นะ เพื่อนๆนักลงทุนก็สามารถ Click เข้าไปดูได้นะครับ วันนี้ก็คงประมาณนี้นะ ขอให้โชคดีเทรดแล้วมีกำไรกันทุกคนนะครับ